นะครับข้าวปริญญานะครับ กับโนตเลี่ยมเพชรพยัคฆ์พันทาง นะครับภาคโค้มาเลยครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตามโค้นะครับตามขู่ต้องเลยนะครับถ้าขู่เล็กมาแล้ว นะครับตามขู่ต้องไปเลย โอ้วันนี้สิบสองขู่เต็มตามโปรแกรมนะครับทำเวลานิด นะครับเดี๋ยวทำเวลานิดนะครับอินใจขู่ตายตายเขา แต่เตียตามขู่ต้องไปเลย
จันได้รับบิดอยู่ไหม
ครับ
ตามขู่ต้องไปเลย
ตอนก็รู้แล้ว
ได้แป๊บนึงครับ
รู้นี่ใช่ไหม
ตัวอะไรกันได้ครับ โอเค
บางทีไม่ลงเลย
มันตุกที่รุ่น ไอ้ลูดีดิ ลูดีไม่ลง แต่แต่ลุ่มมาแล้ว มันก็บอกดูกันบางที่กันลงบางที่กันไม่ลง ได้ไหม
ได้ได้แป๊บเดียว
โอเค ไปปึ๊บ
ไม่มากุ้งมากลางมันมีหน่อยแบบที่นี่ ตามจนว่าที่คือการที่กันได้
รับก่อนหน่อย รับก่อน
นะครับพามาเลยนะครับข้าวปริญญาของนายแม็กบางไส้กล้วยนะครับพามาเลย นะครับทำเวลามาอีกนะครับกับโน้ตเลี่ยมเพชรพยัคฆ์บันทาง นะครับทำเวลามาเลย นะครับงัวทิพย์ต้องหูเต็มนะครับวันนี้ เดี๋ยวเห็นใจกูไทยๆก็ด้วยนะครับ
อืม น่าต้ม
สิบสองกูเต็มมาแล้วเลย
อืม แจ๊กแจ๊ก ไม่มีตอนกุ้ง สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับว่าโกเล็กกำลังจะเดินทางก้าวนะว่าโกเล็กกำลังจะเดินทางก้าวมานะ
นะครับข้าวมาก่อนนี่โนดลังข้าวปานเพชรนาโนดเลี่ยมเพชรพยัคฆ์พันทางนะครับ
การทุกคนนะวันนี้อยู่ที่สนามนครตรังนะสมีครับ วันนี้สนามนครตรังนะ
ก้าวมาก่อนโน
จากปานน้ำพุทธ
ดเลี่ยมเป็ด
ต้องกูเต็มรายการนะ
นะครับข้าวเลยลงกินตัวตายชัดเลยครับพยายาม
พยักปันทางเรือบางซ้อนนะ
เดินทางเข้ามาเลยหนึ่งตัวนะสมีครับ
ยุกกลางบอส
ประเภทเก้าวงวงเก้าตันตันนะประเภทเก้าวงวงเก้าตัน
นะครับขู่จนตัวเก้าก็เป็นวัตถุ
เมื่อบาทนะกล้องสนามนครตรังนะสมีครับ
ตันนะ กูเล็กกับกูเล็กหนึ่งแสนหกหมื่นบาทครับ หล่อก้าวปริญญาของนายแม็กบันไส้กล้วยก้าวบอลนะ ว่าที่สนามจนโกนนะก่อนดังมีหัวกันทั้งหมดสิบสองกูชนนะครับ
ก้าวมาก่อนโนดเลี่ยมเพชรพยักปันทางนะหรือว่าบังสั้นนะสมีครับ
โคอีกนำรายการดุกดังเจเด็ดเป็ดบางพึ่งครับ เรียกว่าเป็ดบางพึ่งชนกับโนดสายันหน่อยลูกแสนใจครับ
กองไหนบุกบานน้ำพุทธนะเล่นเป็นดำนะมันนะสมีครับ
สองล้านสองแสนบาทนะครับ อยู่กูที่ฮุกนะครับส่วนว่ากูนี่กูเล็กครับกูเล็กเป็นการพบกันระหว่างก้าวปริญญาจากบ้านไส้กล้วยครับ ชนกับโนดเลี่ยมเป็ดพยักปันทางกับบางซ้อนจากบ้านน้ำพุทธครับก้าวมาก่อนนี้โนดเลี่ยมเป็ดพยักปันทางบางซ้อนกับของน้องนายบุกบ้านน้ำพุทธกับประเภทเก้าวงสั้นๆนะครับ ก้าวมาลังก้าวปริญญาก้าวมารังก้าวปริญญา ก้าวมารังก้าวปริญญานะครับ ตัวเก้า
กับข้าวมาทีหลังกับข้าวปริญญานะครับก็ไหนแม็กบานใส่กลวย
ก้าวเป็นแดงก้าวเป็นแดงโนดเป็นดำโนด
ก้าวมาร่าง
นะครับ
เป็นดำ
ข้าวปริญญานะครับกล้องไหนแม็กบานไส้กลวยนะครับเล่นเป็นแดง
ไม่โกครับไม่โกไม่โกไม่โกไม่
ไหวหลังปันกับมือได้ก็กันนะครับ
วันนี้เป็นว่าไม่ด้วยกันทั้งคู่นะเปิดว่าเปิดรายการสนามนครตรังนะสมีครับ
โก ตัวเก้าใหญ่นะตัวเก้าใหญ่นะตัวเก้าใหญ่นะวชนนะ
ว่ากูที่หนึ่งนะครับกล้องโปรแกรมสนามนครตรังนะสมีกับเดิมพันหนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะครับ
อยู่สูงลอยนักลำจับนะครับตัวเก้านี้นะไม่โกครับไม่โก
ก้าวปริญญาเล่นเป็นแดงนะครับ โนดเลี่ยมเป็ดพยักปันทางหรือว่าบังสั้นนี่เป็นดำนะครับเป็นว่าไม่ด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ไม่โกไม่โก
เบสก็สั้นๆนะประเภทก็สั้นๆนะสมีครับ
ไม่โก
เราไปเลยตัวเก้าตัวแดงก่อนนะ
เอาเรามาแลกก้าวตัวแดงฉลางก่อนครับตัวก้าวตัวแดงฉลางก่อน
เจ็ดล้านนะครับเดินไปเลยเจ็ดล้าน ถูโซ่ตามมาเลยนะครับหนึ่งจากพยัคฆ์กับลังข้าวปานเทพ หนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
เก้าปริญญานะปังเบอร์แดงเล่นเป็นแดงนะเก้าปริญญากล้องไหนแม็กบานไส้กลวยนะเล่นเป็นแดงนะสมีครับ
นี่คือก้าวปริญญานะก้าวปริญญากล้องใน แม็กบานไส้กล้วยนะอะไรไม่แดงนะ
ประเภทก็สั้นลางกายจับลางกายสมบูรณ์หนังกูเลยนะเป็นว่าไม่ด้วยกันหนังกูนะเป็นว่ากูที่หนึ่งนะเปิดว่าเปิดรายการ
นะครับ ไม่ไม่กูนะกูนี่ไม่กูนะนี่คือก้าวปริญญาครับ
นครตรังนะ สนามนครตรังวันนี้ว่าสิบสองกูเต็มรายการนะสมีครับ
ตัวก้าวแล้วว่าอยู่ จะ เป็นเบอร์ปีว่านะ
นี่เป็นว่ากูที่หนึ่งกูแรกเลยนะเปิดว่าเปิดรายการนะสมีครับ
แล้วว่านักลำจับนะเข้าสั้นๆนะเข้าสั้นๆนะนะ
จะขึ้นที่ตันต่อหรือตันล่องนะครับเราแรกตัวเก้าตัวแดงเจ็ดลางก่อนนะครับ
นี่คือก้าวปริญญาครับนี่คือก้าวปริญญาจากบ้านไส้กล้วยนะไม่นะไม่นะ
นี่คือตัวเก้าตัวแดงนะครับเก้าปริญญากล้องไหนแม็กบานใส่กลวยนะครับเดินเป็นแดงนะสมีครับ
ร่างกายจับจับหน้าหน้าแน่นๆนะครับเป็นลังหน้าตึบเลยก้าวนี้นะเป็นเบอร์พีนะตอนนี้ก้าวนี้ยังยังละเอียดนะเมื่อวานละ เอาเรามาเลยตัวดำกันบ้างครับ ส่วนที่ตัวดำครับตัวดำชื่อว่าโนดเลี่ยมเป็ดพยักพันทางบางซ้อนกับ
เอาเรามาเลยตัวโน้ตตัวดำมาอาจารย์เรามาเลยตัวโน้ตตัวดำ
บางซ้อนก้องนายบุกบ้านน้ำพุทธจังหวัดตรังนะตัวนี้ไม่นะตัวนี้ไม่นะ ตัวดำส่งเข้าสวยนะตัวดำส่งเข้าสวยนะ
นี่คือตัวโน้ต ตัวดำโน้ตเลี่ยม
แล้วว่าร่างกายอยู่
หรือว่าบางสั้น
เบาๆว่าตัวก้าวทักอิดนะครับ
พุทธนะจะมีกับ
ไม่โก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 
ตัวดำเลยว่าส่งเข้าช่วยว่านะตัวดำ
กูที่หนึ่งในรายการครับคนที่หนึ่งในรายการเดิมพันกันหนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะ ไม่โกไม่โกรอลาก้ารอลาก้า ตัวเก้าอยู่นักลำจับว่าอะไรมาแต่ว่าตัวดำส่งเข้าสวยว่าอย่างนี้ ตัวดำส่งเข้าสวยนะแล้วว่าคาดน้ำหนักละเอียดนะครับใช่ไหมครับ
ตัวโน้ตตัวดำในปันบัตเตอร์น้ำมันนะตัวโน้ตตัวดำโน้ตบังสั้นนะสมีกับจากบ้านน้ำพุทธนะ
ตัวดำนะครับชื่อว่าโนดเลี่ยมเป็ดพยักปันตั้งบางสันจากบรรณพุทธนะครับ
ส่วนตัวก้าวตัวแดงกับก้าวปริญญานะครับจากบ้านไส้กล้วยนะครับ
อ๋อส่วนตัวแดงอีกครั้งนะครับไปเลยตัวแดงอีกครั้ง ตัวแดงก้าวปริญญานะตัวแดงก้าวปริญญานะตัวแดงกัดส่งเข้าแต่ว่านักลำดีนะ
ปริญญานะครับก้าวปริญญา
ไม่กูไม่กูรอลาก้ารอลาก้า
ตัวแดงเลยว่าการลงเข้าสักนิดนะสมีนะ ดูร่างกายจับนะครับตัวก้าวตัวแดงก้าวปริญญานะครับป้องในแม็กบานไส้กล้วยนะครับ
เอาดำปลอมนะดำปลอมนะหัวปลอมหัวปลอมหัวปลอมรอลาก้าไม่กูไม่กูเลยมิก
ดำนี่เลยส่งเข้าซอยว่านะครับตัวดำส่งเข้าซอยว่าแต่ว่า
ตัวดำเข้าดีการน้ำหนัก
แต่ว่าอยู่หลังบางว่าเข้านะครับ
แล้วบางๆว่านะตัวก้าวการส่งเข้าแล้วนักลำจับนะ
ตัวดำโนดเลี่ยมเพชรพยักปันตั้งนะครับหรือว่าบางสั้นนะครับจากบ้านนาพุทธนะตัวโนดตัวดำนะครับเป็นว่าไม่ด้วยกันทั้งคู่นะครับ
อยู่หน้าเนตึบเลยนะ อยู่ตุ้นๆนะครับ
ตัวนี้เป็นว่าคู่ที่หนึ่งนะครับ
สมบูรณ์นะตัวก้าวสมบูรณ์ว่าว่าอยู่ในสภาพร่างกายนะ
ที่ได้เปิดว่าเปิดรายการ สนามนครตรังวันที่สี่นะสมีครับ
เป็นงัว
รอลากาเลยครับรอลาการอลาการอลากา
น้ำหนักดีดังกูได้ไหมครับแต่ว่าตัวก้าวมันจะอยู่หน้าหน้าเป็นลังไล่หน้าดีนะครับน้ำหนักดีว่านะเป็นเบอร์ปีตะอิดแต่ว่าการตรงเก้านะ
มาติดตามแล้วก็ เช็คเครดิตนะสมีครับ แหลกมาแล้วนะวัวสิบสองกูเต็มนะวันนี้นะอยู่กันยาวๆนะครับ
กูนี่กูเล็กนะกูนี่กูเล็กนะกูนี่กูเล็กนะหัวปลอมนะ
ลากายังไม่ลองเล่นนะครับสมีครับคนอย่างน้อยนะครับ
สองวันที่ผ่านมานะครับกูเล็กกับกูที่สองนะกินลาค่าแป้งปีนะ นะก่อนตังสองวันจนกันที่ผ่านมานะเปิดว่าสักราชปีห้าเป็ดนะครับ
ราคายังไม่ลองเล่นนะครับคนอย่างน้อยนะสมีกับคนอย่างน้อยนะครับ
ซ่องกูเล็กกินแป้งปีนะวันเล็กกินเบื้อนาลอยซ่องกูเล็กว่าก็กินแป้งกันทั้งจ้องกู
ตัวโน้ตตัวดำในโน้ตเลี่ยมเพชรพยักปันทางนะครับหรือว่าโน้ตบังสั้นนะครับ
เรามาเล่นกันครับ ว่ากูนี่ กูที่หนึ่งครับเปิดว่ารายการสนามชนโคนครตรัง
ส่วนตัวก้าวตัวแดงก็ก้าวปริญญานะ
จะกินแป้งละไม้ครับจะพลิกกันละไม้ครับ
จากไส้กล้วยนะสมีกับ ตัวแดงก้าวปริญญานะตัวแดงก้าวปริญญา ตัวดำในโน้ตบังสั้นนะสมีกับ
อันนี้เสื้อมานี่
เอาหัวปลอมเลยไม่ไกลเล่นเลยราคาไม่ไกลเล่นเลย
เสื้อมาเออ อันนี้ไอพี่เสื้อมา ไม่กลัวรอลาก้านะ ซื้อซื้อมาเดินใช่ไหมไอพี่ซื้อมาดี
กาไม่เล่นเลยจะมีกับราคาไม่เล่นเลยนะครับ
มัน ก็จีมาบาท มัน น้ำดิบครับก็จีมาบาท
ดำต่อดำต่อที่แปดเอาดำต่อที่แปดแล้วดำต่อที่แปดจะมาอีก
ดำเบอร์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 ดำ
ดำแปดต่อดำแปดต่อดำแปดต่อ
ลาก้าอยู่โนเลี่ยมเป็ดพยักปันตั้งบางสันจากบรรณพุทธตัวที่สมาชิกเอ็นในจอในกองนะตัวดำเข้าดีเข้าสวยนะแล้วว่าการน้ำหนักละเอียด ดำต่อดำต่อเบอร์ดำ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 
ดำต่อสิบแปดนะดำต่อสิบเจ็ดนะ
กูเล็กนะกูเล็กนะครับกูเล็กนะหัวสิบสองกูชนนะหัวสิบสองกูชนนะ เจ็ดล่องแปดล่องแปดล่อง
เจ็ดรองนะเจ็ดรองนะแปดรองนะแปดรองนะแปดรองนะ
เบอร์ดำแปรรอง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 
ก็เหลือมยันอยู่แล้วแปดรองเบอร์ดำแปดรองเบอร์ดำแปดรองเบอร์ดำแปดรอง
เบอร์ดำแปรรอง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 
ดำต่อเก้าแปดรองดำต่อเก้าแปดรองดำต่อเก้าแปดรอง
ราคาเบี้ยนะราคาเบี้ยนะราคาเบี้ยนะเก้าต่อแปรรองเก้าต่อแปรรอง
คู่นี้เป็นว่าคู่ที่หนึ่งนะเปิดว่าเปิดรายการสนามนครตรังนะครับ วันนี้เป็นวันที่สี่นะครับสวัสดีครับ
ดำต่อเก้าแปรรอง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 กูเล็กครับกูเล็ก วันนี้หัวที่ต้องกูเต็มรายการนะครับ
ตัวดำตัวต่อโนดบังสั้นนะครับจากบ้านน้ำพุทธนะครับ
ไม่มีต้นนะไม่มีต้นนะ
ตัวดำตัวต่อนี่ก็จะช่วยว่าสักนิดนะสมีครับตัวดำตัวต่อนี่ก็จะช่วยว่าสักนิดนะ
วันนี้เพชรบางพึ่งเจอกับ สายันหน่อยลูกแสนชัยนะสองล้านสองแสนบาทอยู่กูที่ฮุกนะครับ
ดำต่อเก้าดำต่อเก้าดำต่อเก้า
เรียกว่าก้าวบอลอาการนิ่งตังกูนะครับไม่มีอาการเปิดเปิดเอ๊ะตกใจอะไรทีนะ
ตัวดำตัวต่อโนดเรียมเพชรพยัคฆ์พันตั้งนะครับหรือว่าบังสั้นนะครับจากบ้านน้ำพุทธนะครับ
เอาหัวปลอมหัวปลอมหัวปลอมดำต่อเก้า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 
ดำต่อสิบเก้านะครับดำต่อสิบเก้าครับ แปดถึงร่องนะดำต่อเก้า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 
กูเล็กครับกูเล็กกูเล็ก กูเล็กครับกูเล็กกูเล็ก หนึ่งแสนหกหมื่นบาทจะพลิกไม้เรามาแลกกันครับหัวรองหรือว่าหัวต่อครับ กรรมการตั้งปล่อยหัวกรรมการตั้งปล่อยหัว กรรมการตั้งปล่อยหัวกรรมการตั้งปล่อยหัว
ต่อเก้าแปดถึงร่องนะดำต่อเก้านะดำต่อสิบเก้านะแปดถึงร่องนะสมิครับ
ต่อว่า
อย่าต่อเลยร่องครับ
เอา เอาไม่ต่อว่าที่นะไม่ต่อว่าที่นะกรรมการตั้งปล่อยหัวนะเอาหัวต่อหัวเราก็ได้เจ๊นะครับ
แปดถึงร่องนะอย่าต่อว่าต่อเก้าครับตัวแดงอีกก็ไม่ที่
ตัวแดงเปิดก่อนครับ
ตัวดำจุก
ดำอัดไปดำอัดไปดำต่อดำต่อเออดำอัดไป
เลี้ยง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  แคบนะตัวดำแคบ
ตัวดำเก็บเก็บนะไอเอาเลกกันเลกกัน ดำต่อเจ็ดดำต่อเจ็ด
ดำต่อแปดนะดำต่อแปดดำต่อเจ็ด
ดำต่อเจ็ด
ดำต่อหกนะดำต่อหก
ดำต่อหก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 ต่อเก้า
ดำต่อห้าดำต่อห้า
อาต่ออาต่อ ตัวดำนิ่งนะตัวดำนิ่งนะ
อาร่องลาวอาร่อง ดำต่อหกอาร่องนะดำต่อหกอาร่อง
หกต่ออารองหกต่ออารอง
มีคนต่อลาวดำต่อที่มานะดำต่อห้าดำต่อห้าดำ
ราคา ดำถึงเขากินมาครับดำถึงเขากินมา ดำกินมาดำกินมา
ดำต่อห้าเซ่ร่องนะดำต่อห้าเซ่ร่องดำต่อห้าเซ่ร่อง
อ๋อไหวเก้าทีม ไม่กูนะไม่กูนะ
นะดำต่อห้าเซ่ร่อง
ดำต่ออาซีลองครับดำต่ออาซีลองไอ้เก้าทีมไปห้าลองไอ้เก้าทีมไป ตัวเก้าทีมเจ็บๆนะ
มีร่องลาวมีร่องนะ
ห้าลอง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 
อาถึงหยิกร่องแล้วนะดำต่อหกอาถึงร่อง
ไอ้เก้าเดินนะไป
หกกาล่องขึ้นลาวหกกาล่องขึ้นลาวนะ
เอากูเล็กกูเล็กชิกดวงอันนี้แต่มิก
เอาตัวแดงเริ่มนิ่งแล้วตัวแดงเริ่มนิ่งแล้ว
ตัวแดงตั้งสติได้เลยนะไม่เก็บมันว่าที่นะนะเลี้ยววันนิ่งกันนะ
ดำต่อเจ็ดหกล่องเลยนะดำต่อเจ็ดนะหกล่องนะสมิครับ
ลากาอยู่ดำหน้าตัวดำตัวตอนนู้นเลี่ยมเป็ดประยับปันตั้งเลยบางสันนะครับกองบ้านน้ำพุทธนะครับ
หกมีคนต่อแล้วนะดำต่อหกอาร่องนะดำต่อหกอาร่อง
อันใจกองตัวแดงตัวรองกับก้าวปริญญาจากบ้านไส้กวยนะไอ้เลี้ยววัน
เลี้ยวกันนะเลี้ยวกันนะ
เวียงกันเวียงกันดำก้าวข้างดำต่อ
ตำรวจได้ไหมไม่เอานะวัวของเรา
ว่าตรงครับ ตัวดำยังตัวไม่ได้นะ เก้าสั้นๆนี่เออเก้าสั้นๆร่างกายจับจับ
มีร่องแล้วนะหกมีร่องนะดำต่อเจ็ดนะหกร่องนะ
ไม่โดยกันทั้งคู่นะมิกดำต่อดำต่อดำต่อ
มีต่อมีรองแล้วเนี่ยปลากายอยู่ตัวดำ
เอา
ตัวแดงได้
หกลองหกลองหกลอง
ได้เป้ได้เหลือแล้วตรงนี้ครับ
ตัวแดงมีเป๊ครับเฮ้ยเฮ้ยหกลองหกลองหกต่อหกต่อเฮ้ยแดงต้อยนะดำอัดไปดำต่อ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 ที่ดำต่อที่ ไอแดงมาพลือแดงตำตาย่อม ดำต่อด้ามดำต่อร่องดำต่อร่องดำต่อร่องตัวแดงดุ้งยิงตัวแดงดุ้งยิง
ดำต่อร่องเลย
ดำจ้องต่อดำจ้องต่อดำจ้องต่อ
ตัวแดงทำตาร่องนะตกต่อเดียนนะ
ตัวแดงตำตาร่องเลยเออตัวแดงมีแพ้เลยนะดำตึงเขาขึ้นไปกับดำตึงเขาขึ้นไป ดำต่อร่องดำต่อร่องดำต่อร่องเบอร์มนาร่องเบอร์มนาร่องซ่องต่อเบอร์มนาร่อง
ต้องมี
ล่างตอนตัวแดงมีแพ้นะล่างตอนตัวแดงมีแพ้นะจังว่าไอ้ดำ รวมไอ้ต่อดอกอันตำตาอีลงนะต่อเก้านะ ดำต่อซ้ำซ่องร่องดำต่อซ้ำซ่องร่อง
ดำต่อร่องอานะซ่อง
นูดบังสันจากบ้านน้ำพุทธตัวดำสายมือหัวต่อนะเป็นตัวต่อมิก สองนาทีบานครับสองนาทีบานเอาดำเดือขึ้นมา
ดำต่อร่องเมินปนาร่อง
สองต่อเพื่อมานารองเรามิกเออ เอ้ากูเล็กเปิดว่าด้วยด้วยลูก กินแป้งนะกูดิ ยายหน่อยหน้าต้องวันเล็กนะครับ นักก้อนดังสองวันที่บ้านมากูนึงกูสองกินแป้งพี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ดำจิ้มไอ้ก้าวแทง แล้วก็ล่องแล้วก็ล่อง สองล่องสองล่องแดงก้มมา ไอ้ดำไม่รวบดำไม่รวบดำไม่รวบดำท่อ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 ก้าวอับเลยก้าวอับเลยเอาดำท่อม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 า โยมาโยครับโยมาโยดำจุกไอ้ก้าวปิ้งไว้ก้าวปิ้งไว้ โยมาโยดำท่อดำโก้ไม่ก้าววิ่งแล้วไปดำกว่าแล้วมาวัดองค์ครับ ไม่กลัวไม่กลัว สองลอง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  สามลอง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  สามลอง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  ไม่ไปนะไม่ไปนะก้าวนี้นะ
ต้องจัดกระล่องนะ
เดะดำต่อที่ต้องเจ็ดลองดำต่อที่ต้องเจ็ดลองครับดำต่อที่ต้องเจ็ดลอง
แต่ว่าตัวแดงก็ยังเลี้ยงรับได้อยู่นะครับตกนอกกลางเรือนะเยอะนะ
ลอยแล้วลอยแล้วกูเล็กนะกูเล็กนะ ลองอันนี้ลองอันนี้จะมาอีก
ต้องจัดล่องนะสามีนะ
แล้วว่าจดเหล็กเดียวนู่ทำตา อีลงนะตัวเก้านะ เอาไปล่างเรา
ดำเตะต่อ
ดำต่อซี่ดำต่อซี่ดำต่อซี่
ดำเตะต่อดำเตะต่อดำเตะต่อนะ
ว่าจนไม่วิ่งไม่เพ่นะเขาบอกว่านะ เอาวับเลยครับแดงวับเลยซี่ต่อต้องเจ็ดลองซี่ต่อต้องเจ็ดลอง
ตัวดำ
ตัวแดงมีแพ้นะตัวแดงมีแพ้นะผมบอกว่านะ อ่าต้อยลาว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  ลิบตาไอ้เก้าแทง ไอ้ไอ้เก้าแทง ไอ้ดำม้วนแล้วไปดำไม่รวบ
เตะล่องนะ
ซี่ลอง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 
เตะล่องนะเตะล่องนะ ต่อเตะล่อง
เอาเก้ารุ่นมาเก้ารุ่นมาทดแล้วมาว่าตรงครับ
ตาเดือดแล้วเราไม่ครับ
ไอ้เก้ารุ่นไปเก้ารุ่น ไอ้ดำต่อดำจุกดำปลักดำต่อดำต่อยังไม่ได้ครับยังต่อไม่ได้ครับ ไอ้ดำจี้ไปเข้าไป
ต่อร่องตาเตะ
ตัวแดงเป้เบาจังหู้เลยนะล่างดอนล่างไรนะ ที่หูตัวดำก็มีเป้เลยกันนะครับดำก้าวก้างดำจุกดำก้มมาดำก้มมาไอ้ก้าวเวียงแล้วมา ไอ้ก้าวพลักไอ้ก้าวต่อก้าวก้มมา หัวตรงไอ้ก้าวก้มไอ้ดำก้าวก้างดำจุก จุกมาพลักมาต่อมาต่อมาต่อมาไอ้ก้าวทดจันนะ ต่อไม่ได้แล้วครับต่อไม่ได้แล้วครับ ตัวดำต่อไม่ได้แล้วนะอ่าต่อต้องก้าวรอง ตัวก้าวแล้วอ่ะไม่นั่นเลยนะ มีแป๊ะกิ๊กกวนทังกูครับมีแป๊ะกิ๊กกวนทังกูกูเล็กครับกูเล็ก แสนหกหมื่นบาทแสนหกหมื่นบาทไม่กูนะ ลากาอยู่ดำนะ ไอ้ดำก้มมา ไอ้ดำตื้อเขาอยู่นะ อ่ามีต่อไม่ลองดำต่อดำต่อ ตัวดำตัวตอนชื่อว่า โนดเลี่ยมเป็ดประหยัดปันตั้งเลื่อยบางสั้นนะครับ ใครจะสามารถแจ้งเกิดได้ก่อนครับ ไอ้ก้าวรุ่นไปก้าวกลุ่มว่ารุ่นไปครับรุ่นไปรุ่นไปดำทอดไปดำทอดไป เวลาชนป้าแล้ว หกนาทีนะเวลาชนป้าแล้วหกนาทีครับเฮ้ยดำกี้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 เอาแล้วเอาแล้วเออหาลอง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 กินตู้ตู้มาแล้วเออกินตู้ตู้มาแล้วไอ้ก้าวยกไอ้ก้าวต่อไอ้ก้าวก้มไอ้ดำก่อนแล้วไป ไอ้ดำต่อ ดำก้าวกว้างไอ้ดำต่อดำต่อดำต่อไอ้ก้าววิ่งได้แล้วนะหกลอง หกลองเลยหกลองเลย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแล้วต่อเก้าโลได้แล้วนะ เจ็ดลองเลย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 ลองอันนี้ลองอันนี้ลองอันนี้ กินตู้ตู้มาแล้วเออกินตู้ตู้มาแล้วนะ ก้าวลองเบอร์ดำก้าวลองเบอร์ดำก้าวลอง ไม่เชื่ออย่าเบอร์แดงนะพี่เออ ตัวตัวต่อขี้มาแล้วนะตัวต่อขี้มาแล้วนะผมบอกก่อนนะ ดำกินมาไอ้ก้าวจิ้มไอ้ก้าวควานไอ้ก้าวต่อเฮ้ยดำก้าวควานดำจุกดำต่อมาไอ้ก้าวต่อแล้วมาหัวตรงตัวดำต่อมาได้แล้วตัวดำต่อมาได้แล้วนะพี่เออ ดูเดือนแรกกูแรกกูดื้อเดือนแรกนะพี่เออ ไอ้ดำตื้อเขากินมา ดำจุกมาดำจุกมาดำปลักมาไอ้ก้าวต้นมา ตัวก้าวเปล่าว่าเปล่าตัวดีนะตัวดำไม่ได้พักได้โทษเลยนะดำต่อเก้าดำต่อเก้ายังไม่เบอร์แดงนะยังไม่เบอร์แดงนะ ลองอันนี้ลองอันนี้เรามาอีกเออ จากพันสองพันสามขึ้นมาเก้าต่อแปดร่องเลยนะขึ้นมาสิบเก้าเลยนะ คิดว่าแกไม้เลยนะกูเล็กนะ ที่นี่นะคนดังสมาชิกนะ ต้องกูเล็กชอบบันเทิงนะครับ กูเล็ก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 แล้วเออดำกว้างดำจุกดำปลักดำจุกไอแดงต้นละมา ลากาขึ้นมาเบี้ยๆแล้วนะเจ็ดนาทีบ้านเจ็ดนาทีบ้านเจ็ดนาทีบ้านเวลาชนไปแล้วเจ็ดนาทีครับ ตัวต่อขี้มาก่อนเลยนะ ไอ้ดำก้าวกว้างดำจุก จุกไปจุกไปจุกไป ไอ้ก้าวลุกมาหัวตรงต่อมาได้เลยไหมเออ
นะครับหัวที่ตกต่อตำไดลงนะมีเก่า
ตัวเก้านั่นแหละว่าที่นะครับตุกต่อดำไตลงนะครับ
แปดร่อง เก้าแปดร่องนะดำต่อเก้าแปดร่อง
ตอนนี้เรียกว่าสู้ได้มาเลยนะตัวเก้านี้นะ
ตัวดำโนดบังสั้นนะครับจากบ้านน้ำพุทธ
อันตายกองคือตัวแดงตัวรองนะครับข้าวปริญญาจากบ้านไส้กวยนะ
ข้าวปริญญาบ้านไส้กล้วย
ตัวดำตัวตอนโน้เลี่ยมเพชรไปจากปันตั้งหรือบางสันจากบ้านน้ำพุทธนะครับ
โอเคร่องนะสมิดำเก้าร่องแล้วนะสมิดำเก้าร่องนะสมินะ
ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้วเออ
ดำขี้ไปหนึ่งครั้งนะสมิครับ
แปดนาทีบ้านแปดนาทีบ้านแปดนาทีบ้าน
เก้าร่องนะสมิดำเก้าร่อง
แปดนาทีบ้านแปดนาทีบ้านดูเดือนแล้วไหมเออกูเล็กดูเดือนแล้ว
ไปร่องนะดำเก้าต่อ
ไอ้ดำจิ้มไอ้ดำจิ้มเอ้ยก้าววิ่ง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 ไอ้ไล่มันโย
มาเดียวดำได้มาเดียว
ดำได้มาเดียวหลักวิ่งเฉยเลยหลักวิ่งเฉยเลยดำได้มาเดียวเกียร์กล้วยแดงเกียร์กล้วยแดงจังหวะลากก็
เออไป ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว
มาดีพอดีมีงานหลักวิ่งเลยครับหลักวิ่งเลยครับ เกียร์กล้วยแดงเกียร์กล้วยแดงแปดนาทีครับแปดนาทีโนเลี่ยมเป็ดพยักปันตั้งหรือว่าบางสั้นกองลำบุก
ดำได้มาเดียวดำแพงนะดำแพง ตบขึ้นราคาดีดีกว่าดีนะมายิก
บ้านน้ำพุทธกับ ตัวกะตัวโน้ตมุนมือหัวต่อนะ
ตัวแดงไปตุ้งตัวแดงวิ่งนะ
ได้มาเดียวได้มาเดียวเกียร์กล้วยแดงเกียร์กล้วยแดง
ดำได้มาเดียวดำเราอยู่มือ โนดเลี่ยมแปดพยักกันตั้งตัวบังสั้นนะครับ
เล่ว่าโจได้เล่ดิมิ โยโย่มาดูมายอมโดดวิ่งเองนะไอ้ก้าวนี้นะนักสมัยคือ
กล้องไหน นาพุทธ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ปันร่องปันลอย
วัวเมืองมาแล้วไม่เออนะวัวยิงยึกยึกเลยนะเอ้า
ต่อลำไดลองไม่วิ่งครับ เป็นราคาที่แปดเก้าราคาเลยนะตัวแดง
ดำได้มาเดียว
ย่อไม้นะครับ
เล่ว่าโจได้มาเลยไอ้ก้าวนี้
ดำได้มาเดียวดำลอยมือครับดำลอยมือ
อยู่ๆมาดักรถวิ่งเลยนะ
เก้านาทีดำลอยมือ
ก้าวที่ครับหัวต่อครับวันนี้หัวต่อวันนี้หัวต่อผมหัวต่อตั้งวันเลยนะเมกเออ
ไล่ไปปันร่องปันลอยไม่ไปวิ่งดำดาตกต่อรองครับ
โนดบังสันจากบ้านน้ำพุทธกับมุมน้ำมือหัวต่อนะได้มาเดียวแป้งกับแป้ง
โตมาได้
รอชั่วมือรอชั่วมือ
ขึ้นมาเก้ารองพี่
เก้านาทีครับเก้านาทีกูที่หนึ่งครับกูที่หนึ่งเกียร์กล้วยแดง
เก้าวิแปดสิบเก้าพอดีนะครับ
ดำรอชั่วมือเลยดำรอชั่วมือเลย
ดำลอยมือนะครับดำลอยมือ
น่าจะไม่มีปัญหาครับน่าจะไม่มีปัญหา
โนดเลี่ยมแปดพยักปันตั้งนะครับหรือว่าบางสั้นนะครับกล้องไหนบุกบานน้ำพุทธมุมน้ำมันนะครับลอยชูมือนะครับ
ดำรอชั่วมือกับสิบนาทีกับสิบนาทีดำจะได้ดำจะได้ โนดเลี่ยมเป็ดพยักปันทางเรือบางสันกองไหนบุก กองไหนบุกปันน้ำพุทธกับตัวโน้ตมุนมือหัวต่อนะเป็นควายชนะกับ
โนดเลี่ยมแปดพยักปันดังนะครับหรือว่าบางสั้นกล้องไหนบุกบานน้ำพุทธนะครับ
หัวหัวต่อกับโกเล็กหัวต่อหัวต่อ
ตัวโน้ตตัวดำมุมน้ำมันนะครับตัวที่ครับเวลาไปเก้านาทีครับ
โน้ตมุนมือหัวต่อชนะสิบนาทีกับสิบนาที
ครับการผู้ของโนดเลี่ยมเพชรพยัคฆ์บันทาง บังสั้นนะครับมองไหนบุกบานน้ำพุทธ ที่เจ็ดเงินเดิมพันหนึ่งแสนหกหมื่นบาทไปครอง นะครับกูที่สองนะครับ
รอวัวโกต่อไปกูที่ซ่องนะครับ
มาโคมาเลยครับนินชาติพยัคฆ์
ต่อไปกูที่ซ่องเดิมพันหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับ
กับโนดลังข้าวปานเทพ
กูที่ซ่องนินชาติพยักกล้องนายโจ้บ้าน
สิริสุปนนท์กับบานลำจางกับหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
กูที่ซ่องครับกูที่ซ่องนินจาพยักกองนายโจบาลัมจัง
สิริสุปนนท์
จนกับโนดลังก้าวปานเทพกองนายเทพกายโกซิริสุพนนตังครับ
และกูที่สามละข้าวหยอดทิ้ง กับโนดรอยวิชาคนใจตาโด
หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทครับลองว่ากาบองครับกูที่ซ่องกูที่ซ่อง
นครเมืองตรังกับหกแสนสองเตรียมไว้พร้อมด้วยกูที่สาม
ขึ้นมาได้เลยไอ้ดำเอ้ย ปักจริง กูเล็กเปิดว่าหัวต่อนะ ลองว่ากูร้องครับลองว่ากูร้องนินจาประยักกับโนดล่างเก้าปานทีบกับหนึ่งแสนหกหมื่นบาทลองว่าข้าบอลกับสมาชิกครับ
กันร้องกันเลยอะไรกัน
กูเลขนะครับเปิดว่าด้วยหัวต่อนะครับสมาชิกครับเรามาเลขกูต่อไปกันครับ
นินชาติพยัคฆ์ครับจากบ้านลำช้าง
ไอ้ก้าวลอยดีใจเลยไหมครับ
กับโนดลังข้าวปานเทพกับจากขายโคชีวิตสุพนน หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทกับฝากคู่มาเลย ดูที่สามเก้าหยดซิง กับรอยวิชาควนใจสาธุหกแสนสองเตรียมไปพร้อม
อืม